สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงค่ะ ช่วงนี้เราจะกลับไปที่สนามสุพัชราไสยนะคะ ไปดูบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะคะ เมื่อมีเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้น คุณอนัญญาตั้งใจตรงมีรายงานค่ะ
ค่ะคุณดาราการคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุปาประทัดยักษ์บริเวณด้านหน้าสนามสุพัชลาไสยซึ่งใช้จัดรายการความจริงวันนี้โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บขณะที่ตำรวจก็ได้เสริมกำลังเข้ามาค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาเกิดเสียงระเบิดดังบริเวณเกาะกลางถนนด้านหน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันใกล้กับสถานที่จัดงานความจริงวันนี้สัญจรครั้งที่สามแรงระเบิดทำให้ต้นไม้ประดับเสียหายและมีหลุมลึกประมาณสองนิ้วเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบถุงปุ๋ยถุงขยะและขวดน้ำพลาสติกแบบขุ่นสันนิษฐานคนร้ายจะใช้ประทัดยักษ์ใส่ขวดน้ำพลาสติกนำมาวางไว้หรืออาจโยนลงจากรถประจำทางที่วิ่งผ่านซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานและเสริมกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ทำให้คนที่มาร่วมงานวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับบรรยากาศภายในงานนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นการเล่นดนตรีและขณะนี้แกนนำเริ่มขึ้นเวทีแล้วหลังจากนี้จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยเริ่มจากนายมานิตจิตจันกลับนายก่อแก้วพิกุลทองนายจักรภพเพ็ญแขจากนั้นผู้ดำเนินรายการทั้งนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อจะขึ้นเวทีโดยจะพูดคนละหนึ่งชั่วโมงก่อนเปิดตัวนายวีระมุสิกพงศ์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อนำเข้าสู่ไฮไลท์สำคัญของการจัดงานวันนี้คือการโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ คาดกันว่านะคะอดีตนายกรัฐมนตรีจะใช้เวลาโฟนอินวันนี้ประมาณ เก้าสิบ นาทีค่ะคุณดาราการคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณอนัญญา